รัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัย ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะครับ ผมนายสุชาติ สิงห์สุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยที่ 17 กันยายนถึงปัจจุบันคือในวันที่ 29 ล่าสุดนะครับ ปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักเนี่ย
มาสูงขึ้นมาณสิ่งวันนี้เองนะครับ ที่เราคาดการณ์ก่อนถึงศรีฉัตรคือวังชิ้นณวันนั้นวังชิ้น 880 แต่ณวันนี้วันที่ 1 ตุลาเวลา 8 โมงเช้าณวังชิ้นเราวัดได้ 1,200
ตัวเมืองแพร่เนี่ย
ท้ายเมืองแพร่นะครับ ท้ายเมืองแพร่อยู่ข้างบนครับ
ท้ายเมืองแพร่ตรงอำเภออะไรฮะอำเภอเมืองไหมอำเภอเมืองนะ เอามาต่ำลงมา
วังชิ้นจะเข้าแม่เลยครับ
วังชิ้นมาศรีสัตว์เลยใช่ไหม
ครับเมืองแพร่กับวังชิ้น
อ๋อมันผ่านตัวเมืองแพร่ก่อนแล้วมาวังชิ้น
เนื่องจาก
แล้วที่แพร่เนี่ยมันตำบลอะไร วันที่ประเมินนะประเมิน ความเสียหายที่มี 1,365 ครัวเรือนเนี่ย เราปล่อยน้ำ เนี่ย ผ่านแดมเข้าไปในเมืองเนี่ย กี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
เดียว เอาไม่เป็นไรเราต้องมาคิดครับ แต่วันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราบริหารจัดการไม่ดีถ้าเราจะปล่อยออกข้างให้ได้มากที่สุดเนี่ย ถ้ามันเกิน550เนี่ย กำแพงที่เราสร้างจากถนนขึ้นมาอีกประมาณ350ลูกบาศก์เมตรนะฮะมันเกินกำลังแต่ว่าถ้ามันออกข้างๆได้มากเนี่ยแต่ว่าการออกทางด้านข้างเนี่ยถ้าไปกระทบกับพี่น้องประชาชนมาก มันก็ ไม่ได้นะครับก็เลย ต้องเรียนว่าต้องร่วมแรงร่วมใจนะครับในส่วนที่บางพื้นที่ก็อาจจะต้องกระทบ การสั่งการ ให้หน่วยงาน ที่ดูแลพี่น้องเบื้องต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ก็ได้ดำเนินการและได้มีข้อมูลครบถ้วน รายงานให้ทราบเรื่องสถานการณ์และการแก้ปัญหาเบื้องต้น ซึ่งในขณะนี้เนี่ย ตัวเลขของพี่น้องประชาชน ที่เดือดร้อนก็ประมาณ 1,360 ครัวเรือนนะครับแล้วก็พื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยที่มีผลกระทบ ก็ประมาณ 62,000 กว่าไร่ ซึ่งดั้งเดิมเป็นคนสุโขทัยเนี่ยก็จะเข้าใจในเรื่องน้ำเพราะน้ำท่วมประจำเขาก็วิงวอนอยากให้ภาครัฐเนี่ยให้ช่วยแก้ปัญหาอย่างถาวร ผมจะพยายามนะผมจะพยายาม พูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องและ ถ้าหากว่าจำเป็นต้องนำเสนอในระดับที่สูงกว่านะฮะก็จะพยายามเพราะว่า ดูและได้ศึกษาเรื่องนี้เนี่ยอย่าง ถี่ถ้วนตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมาตลอด 40 ปีเนี่ยเราเห็นปัญหา แล้วดูเรื่องของตัวเลขนะครับตัวเลขเนี่ยจะพยายามนำเอาตัวเลขของความเสียหาย ของระบบเนี่ย นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนให้รับทราบแล้วก็ช่วยกัน ระดมความคิดเห็นในภาพรวมของ ระบบประชาธิปไตยต้องรู้เท่าเทียมกันนะครับในการดำเนินการและในการทำงานต่อไปครับนี่ครับ